มาอัปเดตน้องแมวนะคะ
มองเห็นแล้ววันเนี้ย
ทุกคนวันที่2และวันที่3กันค่ะ อันนี้เป็นคลิปวิดีโอของวันที่3 นะคะ
หยอดตามีอยู่
บอกเลยว่าน้องดีขึ้นเยอะเลย น้องไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว
มีแค่ดื่มน้ำพลูคาวน้องบิ่มเอาแค่น้ำผักพลูคาวนะคะกรอกให้
ให้หนองมันหายก่อน
เนี่ยปากมันดีเลย
น้องแล้วก็เช็ดตาให้น้องนะปากของน้องดีขึ้นเยอะเลยแล้วก็อาการเน่านะคะ
เออมันยังหิกะอยู่หน่อยๆให้หนองมันหาย
ก็ลดน้อยลงกลิ่นเน่าก็คือแทบจะไม่ได้กลิ่นแล้วนะคะ
เนี่ยปากมันดีขึ้นเยอะมากเลยยาย
มาวันแรกบอกเลยว่ากลิ่นเน่า
ถ้ามันหายมันก็ต้องอยู่บ่อย
เหม็นมากทุกคนตอนนี้น้องดีขึ้นแล้วแล้วก็ตา
หยอดสองข้างเลย
ๆเดี๋ยวอีกข้างนึงเดี๋ยวค่อยนี่แป๊บนึง
น้องอีกข้างหนึ่งที่บอดแล้วก็เน่านะคะ ก็เริ่มดีขึ้น ส่วนตาอีกข้างหนึ่งก็เร
เป็นหนอิ่
มดีขึ้นนะคะ ม่านตาก็เริ่มเปิดแต่ตาข้างนี้ก็มีสิทธิ์
งอันนี้ดีกว่าเดิมเยอะเลยนะยายเอ้ย
มาวันแรก
เสี่ยงที่จะบอดด้วยเหมือนกันค่ะ
ผมถ่ายไว้อยู่
อันนี้ไม่มีกลิ่นเน่าแล้วเนี่ย
แต่ตาน้องข้างที่บอดนะคะ ทุกคนก็จะยังเน่าอยู่เรื่อยๆเนาะ เราก็ยังทำอะไรไม่ได้นะคะเพราะว่า
ไม่รู้วันแรกอ่ะไม่รู้เดินก่อนหรือว่าเขาเอายาม่วงมาทาให้มันเต็มเลย
คือเอาไป หาหมอมาแล้วนะคะ หมอบอกว่า คือค่ารักษาตาคือควักตาค่ะ10,000 กว่าบาทเนาะแล้วก็หมอตีอาการตีค่ารักษาแบบ
มันมาก็เป็นม่วงเต็มหน้าหมดแล้วอ่ะ เขาก็คงจะเอาตาหลวง
รวมๆนะคะทุกคนแบบว่ามีคนเฝ้ามีให้ยาอะไรแบบเนี้ย
เขาก็อาจจะช่วยมันได้แค่นั้นนะ
ประมาณ60,000 กว่าบาทเลยค่ะ บอกเลยว่าโอ้โหสะดุ้งกันเลยนะคะ
หน้าเกลี้ยง
ทุกคนเราก็ช่วยเหลือน้องตามอาการเท่าที่เราช่วยได้เนาะ
ลูกเดี๋ยวนะจะได้หาย
เราก็กรอกน้ำผักพลูคาวนี่แหละค่ะให้กับน้อง เพราะว่าเรารู้ว่าผักพลูคาวมีสรรพคุณเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ก็ถ้า
กลิ่นเน่าแบบจางเยอะเลยอะ
บุญน้องยังอยู่นะคะ ก็ขอให้น้อง แคล้วคลาดปลอดภัยรอดนะคะ ทุกคนแล้วก็ขอภาวนาตาน้องอีกข้างหนึ่งอย่าให้บอดนะคะ
ตานู่นน่ะใส่ให้มันนะยาย เดี๋ยวลูกเดี๋ยว
ก็ขอให้น้องหายเร็วๆแล้วกันเนาะ
กินก่อนกินก่อนเออกินก่อน
ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยคุ้มครองน้องด้วยนะคะ ทุกคน
หนีเลย ไม่เอาเลยกลับไปฝั่งโน้นเดี๋ยวโดนอันนี้ ไม่ได้
มีแรงแล้วเริ่มมีแรงแล้ว
เริ่มมีแรงแล้วเว้ย
มีแรงแล้ว
มองเห็นแล้วไง
ตาสว่างแล้วลูก
มองเห็นแล้วว่ามึงอะ
เอาไว้หยอดตาบ้าง
หยอดตามีอยู่ เดี๋ยวลูกเดี๋ยว